ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตบ้านอีกส่วนหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นนะบ้านผมดูสะอาดปะผมก็ว่าสะอาดนะเพราะว่าหลายคนชอบมองว่าผมแบบพยายามเซตแล้วมาถ่ายครับไม่ใช่นี่คือปกติเลยนะนี่ไม่ได้เซตอะไรเลยนะครับโอเคผมหยิบเครื่องดูดฝุ่นออกมาวางไว้ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมเห็นเฉยๆจริงๆผมก็เก็บไว้ตรงโซนแม่บ้านนะครับแต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมรู้ว่าการที่ทำให้บ้านเราสะอาดเหมือนว่าอยู่เป็นบ้านตัวอย่างตลอดอะเหมือนเป็นบ้านโชว์รูมอะโดยการทำความสะอาดอะมันไม่ได้ยากมากนะจริงๆมันง่ายมากเอาจริงบ้านเราอะแล้วยิ่งอยู่แถวบางนา มันก็จะมีตึกไม่ได้สูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยลมก็จะแรง แล้วบ้านเราเรารู้อยู่แล้วไม่ว่าจะ PM 2.5 ไม่ว่าจะเป็นแบบฝุ่นอะไรไม่ให้เข้ามาในบ้านนะเว้ย คือถ้าสมมุติแบบเราไม่ได้อยู่บ้านนี้มาสัก 3 วันอะแล้วแบบไม่ให้แม่บ้านทำความสะอาดอะมันจะมีฝุ่นอยู่แล้วทุกบ้านจะเป็นอยู่แล้วนะครับ เราต้องดูแลบ้านดูดฝุ่นประจำทุกวันนะครับ แล้วยิ่งผมมีพรมด้วยนะครับ ผมก็เลยใช้เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ท่านผู้ชมใช้ง่ายมาก แค่เหยียบกดแล้วก็ดูดเลย แล้วจะมีแรงดึงเราไปด้วยนะเราไม่ได้นี่ผมไม่ได้ทำอะไรนะมันดึงเราไปเองเราแค่ดึงกลับมาถูพอก่อนที่เราจะเสร็จอ่ะมันจะมีการดูดลมแรงฟื้อขึ้นมาเพื่อให้แบบน้ำอะไรไม่หยดต่อด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ดีมากเราแค่ถอดไปล้างเราใส่น้ำดีไว้ในนี้เขาจะถูแล้วดูดแล้วน้ำเสียก็จะเก็บไว้แล้วก็น้ำเสียไปเททิ้งใช้ง่ายมากผมอ่ะจะมาบอกว่าผมดูดเองทุกวันก็ไม่ใช่เดี๋ยวผมให้น้องเล็กผมนะครับแม่บ้านผมสุดน่ารักดีไหมอันนี้
ดีมากค่ะ
ช่วยได้เยอะป่ะ
ได้เยอะค่ะพี่
นะสบายเลยฮะทำงานหนักไหมรู้สึกหนักไหม
ใช่ค่ะ ไม่หนักค่ะใช้ถูปกติเหนื่อยมาก
ถ้าถูปกติฮะ
ใช่ค่ะอันนี้
อันนี้สบายเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ออกแรงด้วย
แม่บ้านเราสุดยอดมากจริงๆเป็นคนที่เก่งมากเตียงผมทำเตียงแบบโรงแรมทุกวันนะครับนี่แหละก็น้องเล็กคือบ้านนี้เป็นบ้านที่600ตารางเมตรพอเป็น600ตารางเมตรอ่ะพื้นที่มันเยอะแล้วผมไม่ได้ทำเป็นห้องปิดอ่ะผมทำห้องเปิดท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำความสะอาดอ่ะมันไม่ได้ทำเป็นทีละห้องห้องห้องนะเขาต้องทำทีเดียวเลยนะครับแล้วเรามีแม่บ้านคนเดียวหลายคนมาบ้านผมชอบถามว่าแม่บ้านคนเดียวอ่ะโอ้โหไม่เหนื่อยเหรอแม่บ้านผมถามตลอดว่าเหนื่อยไหมผมจะถามเขาทุกวันอ่ะว่าแบบเหนื่อยไหมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่เหนื่อยทำได้เพราะว่าเราใช้เครื่องที่ช่วยเขาอะผมว่ามันสำคัญไม่ใช่ให้เขามาแบบ นึกออกว่าสงสารเขาอะแล้วพอเขาถูเสร็จเขาต้องเช็ดอีกอะใช่ไหมอันนี้คือทำทุกอย่างในเครื่องเดียวดีมากนะเพราะว่าสมมุติผมทำโค้กหกแล้วกันเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ยเนี่ย ส้มทำหกเนี้ยเราแค่กดปุ่มเดียวแล้วก็ดูดเนี่ย สะอาดถ้าท่านผู้ชมมีลูกมีสามีที่อาจจะแบบมูมามหน่อย <laughs> ก็ แนะนำอันนี้นะครับเนี่ยแหละเราก็ใช้แบบนี้แล้วอีกอย่างคือเขาจะมี charging dock ด้วยเราก็คือพอใช้เสร็จปั๊บเราแค่เอามาวางอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเขาก็จะชาร์จของเขาไว้นะครับดีมากเราถอดทุกอย่างออกไปล้างได้ที่เป็นม็อบเนี่ยเราก็ไปซักไปขัดไปอะไรได้นะครับซื้อของมาเปลี่ยนก็ได้หรือว่าถ้าเรายังแบบตอนแรกๆเหมือนใช้ครั้งสองครั้งยังไม่ได้เยอะมากจริงๆถ้าสมมติใช้เป็น10 10ครั้งแล้วควรเอาไปล้างมือด้วยนะแต่ถ้าสมมุติแบบเราใช้อย่างเงี้ยผมใช้เสร็จของวันเราก็กดอันนี้ กดปุ่มนี้เขาก็จะทำความสะอาดให้เอง แล้วเนี่ยน้ำดีอยู่เนี่ยเขาก็จะล้างแล้วก็เอาน้ำเสียออกมาทิ้งไว้ในนี้เราค่อยเอาน้ำเสียไปทิ้งง่ายมากท่านผู้ชมเราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยคราวหน้าเราใช้ใหม่เราก็จะมีม็อบที่สะอาดมากๆพื้นก็จะไม่มีกลิ่นอับนะครับแล้วพอใช้อย่างเงี้ยทำอย่างนี้ไปประมาณ10-20 ครั้งเราค่อยเอาไปล้างมือก็ได้ถอดออกไปล้างเราไปตากนะครับท่านผู้ชมเราดูเครื่องดูดฝุ่นของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้แม่บ้านผมไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับแล้วก็ทำให้บางทีแบบพอเพื่อนมาบ้านใครมาทำอะไรรกในบ้านเรานิดๆหน่อยๆกินอะไรหกเงี้ยเราก็จะมีเป็นหุ่นยนต์แบบนี้นะครับของฮิตาชิดีมากเราไม่ต้องอยู่บ้านก็ได้เราอยู่ข้างนอกอยากกลับบ้านมาพื้นสะอาดเรากดให้เครื่องหุ่นยนต์เนี่ยทำงานตั้งแต่ก่อนเรากลับบ้านก็ได้เรากลับมาบ้านเราก็ไม่ต้องเจอพื้นที่มีฝุ่นตอนนี้เขาก็จะสแกนบ้านนะเขาจะมีเหมือนแบบตัวสแกนเขาก็จะสแกนพื้นที่เดี๋ยวเขาค่อยๆทำงานของเขาพอเขาทำความสะอาดเสร็จเนี่ยเขาจะกลับมาที่ตัว station เขาเนี่ยแล้วเขาจะเอาฝุ่นทุกอย่างที่เขาเพิ่งดูดมาใส่เข้าไปในถุงเนี่ยแล้วพออันนี้เต็มเขาก็จะเตือนบอกเราเราก็เอาอันนี้เอาไปทิ้งแล้วใส่ถุงใหม่นะครับโคตรดีเลยอันเนี้ยแล้วเห็นอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าไม่แรงนะเพราะความแรงสูงถึง 5,000 PA เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนไม่ได้คำนึงถึงคือแบตเตอรี่ของตัวเครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์เพราะว่าถ้าสมมติแบตเตอรี่อยู่ได้แป๊บเดียวสมมติอยู่ได้ชั่วโมงเนี่ยแล้วบ้านใหญ่อะเขาดูดไปเสร็จปั๊บโอ้แบตหมดเลยเขาต้องกลับมาชาร์จที่นี่ก่อนพอชาร์จเสร็จปั๊บเขาค่อยออกมาดูดที่เดิมต่อแล้วก็กลับมาชาร์จอีกแต่อันนี้อยู่ได้4ชั่วโมงท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยออกไปทีเดียวเนี่ยเขาดูด3ชั่วโมง50นาทีแล้วเขาค่อยกลับมาก็ได้อีก10นาทีมากลับมาถึงบ้านอะ feel นั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกผมชอบมากเพราะว่าเขาจะขึ้นมาในแอปเราบอกเราเลยว่าแบบเราดูดฝุ่นตรงนี้ไปบ้างนะดูดอย่างนี้ฝุ่นตรงนี้เยอะอะไรเงี้ยเนี่ยดีและที่สำคัญคือดีไซน์สวยมากเข้ากับบ้านผมเพราะว่าบ้านผมเนี่ยจะเน้นโทนขาวดำนะครับผมไม่ต้องการอะไรที่แบบมาเสร็จปั๊บแล้วมันเด่นที่สุดเลยโอ้เครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์นึกออกผมต้องการอะไรที่เรียบหรูกลมกลืนกับบ้านดูดีโดยที่ไม่ต้องตะโกนอ่ะแล้วผมว่าฮิตาชิอันนี้นี่คือทำมาได้ดีมากเนี่ยแต่มีอันนึงอันนี้โดดเด่นมากเครื่องดูดฝุ่นที่น้องเล็กผมใช้นะครับขอบอกเลยเนี่ยเขาชอบมากใช้ดูดฝุ่นบ้านผมทั้งหลังเลยอันนี้คือดูดทุกอย่างทั้งพรมทั้งพื้นทั้งซอกทุกมุมเลยก็รถผมเอาไปดูดรถอีกนะฮะแล้วก็มีหลายหัวสำหรับแต่ละพื้นผิวด้วยท่านผู้ชมผมบอกเลยอันนี้คือตัวหลักเลยนะพลังดูดแรงยาวนานนะครับมอเตอร์พลังสูงถึง 2,300 วัตต์ถอดล้างง่ายทิ้งฝุ่นง่ายไม่ฟุ้งกระจายอันนี้สำคัญมาก confirm จากแม่บ้านผมที่เขาใช้ทุกวันนะครับไม่ต้องห่วงเลยถ้าเขาใช้ไม่ดีเขามาบ่นผมละโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องซักผ้าของเรานะครับแล้วก็ตู้เย็นนี่ครับเครื่องซักผ้า ฝาหน้าของเราแล้วก็มีเครื่องอบด้วยนะครับ อันนี้ผมบอกได้เลยว่าดี เพราะว่าผมมีปัญหาเสื้อผ้าอับ แล้วผมไม่ชอบเสื้อผ้าอับมากๆ เพราะบ้านเราฝนตกไม่เป็นเวลามั่วซั่วหมดการฝนตกของบ้านเราเนี่ยตอนนี้พอผมซักผ้าแล้วเอาไปตากบางทีฟ้ามันครึ้มๆบางทีแบบฝนมันปรอยอีกบางทีแดดไม่ออกอีกเงี้ยเอามามันจะรู้สึกแบบ มีกลิ่นอับผมโคตรเกลียดเลย เพราะฉะนั้นพอเราใช้เครื่องซักผ้าเราซักผ้าดีสะอาดมากแล้วนะครับ เรามาใส่เครื่องอบอบเสร็จปั๊บเนี่ยเสื้อผ้ามันหดอีก แต่คราวนี้ผมไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ เพราะว่าเขามีหลายระบบมาก เสื้อผ้าผมไม่ได้ซื้อใหม่มานี่5-6 เดือนแล้วนะ แล้วผมใช้ทุกวัน แล้วผมมีนิสัยเสียบางทีผมกินอะไรเสร็จปั๊บผมรู้ว่าผมอยู่บ้านอ่ะผมเช็ดอย่างเงี้ยนะ
หน้าตีมาก
ใช่เช็ดเสื้อเลยเอาจริงผมเป็นคนใช้เสื้อได้แย่มากนะแบบมีอะไรเลอะๆหน่อยผมเอาเสื้อเช็ดเลย แล้วก็เครื่องซักผ้าฝาหน้าของเราเนี่ยก็จะมีระบบให้เราเติมผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม หรือว่าน้ำยาซักผ้าเนี่ยไว้ในนี้ได้เลยนะครับเราไม่ต้องมานั่งเติมมั่วซั่ว เติมครั้งหนึ่งสามารถใช้ได้สูงสุดถึง 20 ครั้งนะไม่ต้องมานั่งเติมทุกครั้งอะแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเขาจะประเมินจากจำนวนผ้าของเราเขาไม่ได้แบบเราใส่เข้าไปตัวเดียวเขาเอาน้ำยาเท่ากับใส่ 20 ตัวนะครับแล้วใช้ง่ายมากมีโหมดให้เลือกเยอะเนี่ยแบบ auto แล้วจะมีแบบเนี่ย refreshing steam หรือว่าคุณอยากจะซักผ้านวม ก็จะมีแบบ duvet เนี่ยก็เอาผ้านวมมาซักได้นะครับ จะรีบไปทำงานต้องซักเร็วต้องอบเร็วอ่ะก็กด rapid อันนี้ได้นะมีแบบผ้าสังเคราะห์อย่างเช่นเสื้อผ้ากีฬาก็ synthetic เอาผ้า cotton อย่างผมก็กด cotton มันง่าย แล้วก็มีระบบ Steam and Hygiene Program นะครับ คือเขาจะใช้แบบไอน้ำร้อนๆนะครับทำความสะอาดฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อไวรัสได้ work มากอะแล้วก็ลดสารก่อภูมิแพ้ด้วยผมเป็นคนเป็นภูมิแพ้ง่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ช่วยแม่บ้านของเราได้นะครับก็คือ Easy Iron นะครับที่ช่วยลดรอยยับให้แม่บ้านรีดผ้าสบายขึ้น ส่วนเครื่องอบของเรานะครับเนี่ยมีโหมดเยอะมากดีมากนะไม่ต้องมานั่งแบบใช้การเดาเลย ผมจะอบเสื้อยืดก็กดเชิ้ตผมจะอบกางเกงยีนกดยีน ผมจะรีดผมก็กด Daily Express ผมอยากให้สะอาดผมก็กด Hygiene ไม่ใช่ Hygiene นะขอร้องอย่าเรียก Hygiene เลย Hygiene นะครับจะให้แบบผ้าแบบรู้สึกสดชื่นกด Refresh หรือว่าผ้าแบบสเวตเตอร์พวกแบบวูอย่างเงี้ยก็มีโหมดวูให้ แล้วมันดีมากเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีการอบด้วยการใช้เซ็นเซอร์ทำให้ไม่ร้อนนานเกินไปเสื้อผ้าไม่หดโน่นนี่แบบช่วยทุกอย่างท่านผู้ชมไม่ต้องคิดอะไรฮะฮิตาชิเขาคิดให้อะ นี่คือตู้เย็นผมจะวางไว้ตรงนี้ให้แม่บ้านเอาอาหารเขาไว้ แล้วก็บางทีผมจะมีอาหารแบบพวกของสดพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่แช่ไว้ในนี้ ตู้เย็นมีระบบกระจายความเย็นพร้อมเซ็นเซอร์คู่ ช่องแช่ที่ปรับได้ตามใจเรา แผ่นกรองช่วยกำจัดกลิ่นที่เราไม่ชอบ แล้วก็ลดแบคทีเรียในตู้เย็นได้ถึง 99% ท่านผู้ชม ดีไซน์สวยมากครับท่านผู้ชมเรียบหรู บ้านเก่าผมก็ใช้ฮิตาชิ อันนั้นก็ดี มาโชว์เครื่องทำน้ำร้อนของผมนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาแช่อ่างกัน ได้เห็นผมโป๊แล้ว เครื่องทำน้ำร้อนของฮิตาชิดีมากนะท่านผู้ชม ผมใช้ทั้งบ้านเลยนะครับ จุดดีคือเขาเนี่ยมีแรงถึง 6,000 วัตต์เลยนะ คือสุดยอดมาก เพราะว่าทำน้ำร้อนได้เลยอะพอผมทำบ้านหลังนี้เสร็จเนี่ยผมก็เลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าของฮิตาชิเพราะว่าจากบ้านเก่าผมอะผมก็ใช้ฮิตาชิมานะครับ พอมาบ้านหลังนี้ผมก็เลยเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์นะครับ อันนี้ขอบอกเลยว่าดีมาก แล้วก็เนี่ยเป็นเครื่องทำน้ำร้อนที่ผมรู้สึกว่าไซส์กระทัดรัด แต่ว่ามีพลังที่ทำน้ำร้อนได้สูงมากนะครับ จุดดีคือผมเปิดแป๊บเดียวเนี่ยน้ำร้อนเลย มันร้อนมากขนาดที่ว่าผมต้องเปิดน้ำเย็นกับน้ำร้อนพร้อมกันเพื่อให้ออกเป็นน้ำอุ่นอ่ะ เพราะถ้าผมเปิดน้ำร้อนอย่างเดียวตอนนี้ทุกอย่างเป็นฝ้าหมดเลยนะ ผมแช่น้ำร้อนอ่ะ เพราะว่าผมตีกอล์ฟว่าผมปวดหลังมันเส้นมันตึงเนี่ยผมเข้ามาแช่เปิดแค่น้ำร้อนอย่างเดียว ผมลงไม่ได้นะ ผมต้องมาอาบน้ำเย็นก่อน ให้ร่างกายแบบเย็นนิดนึงนะครับ ซึ่งมันโอเคนะในการทำนั้น แล้วผมค่อยลงไปเสร็จปั๊บแช่แป๊บหนึ่งเสร็จปั๊บผมขึ้นมาผมอาบน้ำเย็นต่อนะ ผมเหงื่อออกอะ่ะแต่ส่วนมากผมก็จะเปิดถ้าเป็นแบบช่วงเช้าไงผมไม่จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำร้อนมาก ผมก็จะเปิดน้ำเย็นอะ
อ่า
กับน้ำร้อนคู่กัน ผมบอกเลยว่ามันร้อนมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบาสบอมกัน
เหมือนใช่เลย
ผมอยู่บ้านทุกวันนะครับ แต่ว่าใช้ชีวิตแบบญี่ปุ่นได้ท่านผู้ชม เพราะทุกอันที่ผมพูดไปเนี่ยรายละเอียดแบบญี่ปุ่นเลย คุณภาพที่คิดเผื่อเราไปแล้ว ใช้แล้วไม่ต้องกังวลนะครับโอเคท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าดีๆนะครับ ประกันเยอะด้วย แล้วก็ผมใช้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณภาพเขาดีมากนะครับ คือผมแนะนำฮิตาชินะ ไม่ว่าจะเครื่องดูดฝุ่นตู้เย็นทุกอย่างเนี่ยผมใช้มาหมดแล้วจริงๆนะครับ เครื่องซักผ้าเครื่องอบเนี่ยท่านผู้ชมลองไปดูได้ เพราะฮิตาชิเนี่ยเขาทำของที่ผมรู้สึกว่าใช้ง่ายเรียบแล้วก็เน้นด้วยคุณภาพ แล้วก็ที่สำคัญคือผมบอกท่านผู้ชมตรงๆทุกครั้งอยู่แล้วนะครับว่าอย่างอันเนี้ยเขาไม่ได้ส่งมาแล้วเรารีวิวนะ อันเนี้ยผมตั้งแต่บ้านผมเสร็จนะผมใช้มา แล้วผมใช้เวลามานี่คือ 8 เดือนกว่าแล้วจะ 9 เดือนแล้วท่านผู้ชมที่ผมใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกเนี้ยนี่คือเราใช้มาแล้วเราถึงมารีวิวนะครับเราจริงๆเรารีวิวตั้งแต่ตอนแรกก็ได้แต่ผมอยากใช้ให้แบบเราใช้จริงๆก่อนแล้วค่อยมาพูดนะครับ8-9 เดือนที่ผมอยู่บ้านหลังนี้มา นี่คือสิ่งที่ผมใช้จริงๆเลยทุกวันนะครับฮิตาชิดูแลชีวิต
น้องเล็กดูแลทุกอย่างในบ้าน
ใช่ แล้วน้องเล็กผมรู้สึกหรือว่าเขาไม่ค่อยเหนื่อย ผมถามเขาตลอดแหละ เขาก็จะบอกว่าโอเคพี่สบายไม่หนักเลย เพราะว่าเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้ถึงแม้เราไม่ได้ทำเองนะผู้ชม แต่เราก็ควรซื้ออะไรมาที่ทำให้แม่บ้านเราทำงานได้สะดวกขึ้นสบายขึ้น ถึงแม้เขาจะเป็นแม่บ้านเราทำความสะอาดให้เราอะเราให้เขาสบายที่สุดดีกว่า เพราะว่าเขาจะทำงาน happy มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยที่เขาไม่หงุดหงิดแล้วไม่ละเลยสิ่งเล็กๆน้อยๆพอเขามีเครื่องที่ใช้ง่ายๆแบบเนี้ยเขาก็จะอยากที่จะไปเก็บ detail ในของเล็กๆ ขนาดแบบช่าง ยังต้องอยากได้เครื่องมือดีๆเลย เชฟอยากได้มีดของใช้ในครัวกระทะหม้อดีๆ ถูกปะทุกคนน่ะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็ต้องอยากได้ใช้ของดีๆ ของที่ทำให้เขาทำงานได้ดีขึ้นสนุกขึ้นนะครับ feel เดียวกัน อย่างที่ผมบอกผมสรุปเลยครับ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าของฮิตาชิในบ้านเนี่ยรู้สึกชีวิตดีขึ้นมากเลยครับ